หัตถ์ทมิฬ บทที่ห้าสี่ ในตำหนักกล้วยไม้ เซี่ยงกูหุนทิวคำนึงขึ้น เจ้าบรรพกลับเป็นลูกผู้ชายชาตรีที่เปิดเผยหมดจด ยอมรับการพ่ายแพ้นับว่ายากยิ่งจะพบผ่านในนิกายกล้วยไม้แดง ความคิดมิทันสิ้นสุดแว่วเสียงประมุขนิกายกล้วยไม้แดงกระทบโสตว่า เซี่ยงกูหุนทิวเจ้าขึ้นมา ซุ้มเสียงนางแปรเปลี่ยนเป็นพุ่งพล่านคล้ายเสียดายต่อการจากไปของเจ้าบรรพ พร้อมกับเสียงดังกลางระเบียงตึก ปรากฏบันไดคดเคี้ยวสายหนึ่งเลื่อนลงมา บันไดสายนี้ควบคุมด้วยเครื่องกลไกนับเป็นการ ตกแต่งก่อสร้างอันพิสดารน่าตื่นใจ เซียงกูเที่ยวไปตามมองเฮงช่างหุยแวบหนึ่งดีดกายพุ่งปราดออกนอกระเบียงตึกอย่างว่องไว หาคาดไม่ว่าร่างยามลอยอยู่กลางอากาศ บันไดคดเคี้ยวสายนั้นก็เริ่มลอยขึ้นไป เซียงกูทิวก็ไม่แตะอย่างเท้าลงบันได ใช้วิชาก้าวก้าวเหินนภาล้ำหน้าบันไดคดเคี้ยวพุ่งผ่านช่องกลวง ที่ขุดเจาะอยู่เหนือศีรษะขึ้นไป ร่างพึ่งขึ้นถึงชั้นที่สามแว่วเสียงดังโครม บันไดคดเคี้ยวลอยขึ้นปิดสกัดช่องกลวงที่ขุดเจาะอย่างสิ้นเชิง เมื่อเป็นเช่นนี้เฮงชังหุยจึงถูกล้างอยู่ในชั้นล่างไม่อาจติดตามขึ้นมาได้ แว่วเสียงผู้นิกายกล้วยไม้แดงกระทบโสตว่า เจ้าเข้ามาเซี่ยงกูทิวกวาดตามองเห็นที่เบื้องหน้าห่างประมาณห้าก้าว เป็นประตูสีทองบานหนึ่งเหนือประตูตั้งป้ายขวางสลักอักษรสีแดงว่า จูลังปอเตยตำหนักกล้วยไม้แดง เซี่ยงกูทิวแค่เสียงดังๆสาวเท้าเข้าไปรู้สึกมีกลิ่นหอม ของกำยานโชยกระทบนาสิกสภาพการตกแต่งภายในห้องกลับเหนือความคาดหมายของเซี่ยงกูทิวอีกครา แลเห็นกึ่งกลางห้องเป็นเสาสีทองสีต้นวางกลางจัดวางโต๊ะบูชาตัวหนึ่ง บนโต๊ะจัดวางกระถางเผากำยานสองฝากข้างเป็นเชิงเทียนปากเทียนไขขนาดใหญ่ โต๊ะบูชาตัวนี้ประดิษฐานรูปกล้วยไม้แดงสดที่แกะสลัก จากเนื้อไม้ดอกหนึ่งวางกลางกล้วยไม้เป็นเค้าหน้าอันเคร่งขรึมสำรวมของชายชรา ที่หน้าโต๊ะบูชางอเข่าคุกไว้ด้วยสตรีสาวผมยาวสยายป่าบ่า สวมใส่อาภรณ์หรูหราทรงค่านางหนึ่ง ม่านแม้นางหันหลังให้กับซี่กูทิวแต่ดูจากเงาหลังอันอ่อนแอแน่น้อยแสดงว่าเป็นประมุขนิกายกล้วยไม้แดง เซี่ยกูทิวจับตามชมดูอยู่ชั่วขณะประมุขนิกายกล้วยไม้แดง ยังคงคุกเข่าแน่วนิ่งไม่ได้เหลือบแลมาสักแวบเดียว เซี่ยกูทิวไม่อาจอดทนทนรอกล่าวเสียงเย็นชาว่า ประมุขนิกายกล้วยไม้แดงข้าพเจ้ามาแล้ว ประมุขนิกายกล้วยไม้แดงค่อยๆยืนกายขึ้นหันกายกลับมาเห็นดวงตาข้างซ้ายของนาง ปิดผ้าพันแผลสีขาวไปหน้าขาวซีดไร้สีเลือด นางขยับเขยื้อนในพิปากกล่าวว่า ท่านยังสืบสอเราโดยไม่ยอมเลิกราหรือ เซียงกูทิวสืบเท้าไปก้าวใหญ่กล่าวว่า ในเราสองต้องมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดล้มตายลงจึงเลิกราได้บัดนี้หลงเหลือเราสองเพียงลำพัง ยังคงแต่เตรียมหารหักการเถอะ ประมุขนิกายก็ไม้แดงหัวเราะคิกคักกล่าวว่า ผู้ใดว่าที่นี้หลงเหลือเราสองเพียงลำพัง หยุดเล็กน้อยพันตวาดสั่งว่า พวกเจ้าล้นออกมาเพิ่งขาดคำแววเสียวขานรับดังกึกก้อง เงาร่าวสิบกระสายพุ่งปาดป่าเข้ามาพวกมันล้วนเป็นชนชั้นยอดฝีมือที่ยังหลงเหลือ ในนิกายก็ไม้แดงผู้นำขบวนเป็นนักศึกษาพันพิษ ในมือนักศึกษาพันพิษยังคงกล้ากลุ่มฉุยเปียไว้โดยไม่ยอมผ่อนคลาย เซียงกูที่พอพบเห็นมารเพลอมหิตถึงกับลุกฮือโหมตวาดว่า นักศึกษาพันพิษในสุดท่านก็ปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าข้าพเจ้าแล้ว ในเสียงตวาดร่างดีดปลาเข้าหานักศึกษาพันพิษดูดเกาทันหลุดจากแหล่ง นักศึกษาพันพิษคิดไม่ถึงว่าเซียงกูทิวยามอยู่เบื้องหน้าผมมุนิกายก็ไม่แดงยังจู่โจมใส่มัน เพิ่งสะท้านใจวูบฝ่ายตรงข้ามก็ลอยตัวถึงเบื้องหน้าแล้วด้วยสัญชาตญาณประจำตัว นักศึกษาพันพิษจึงล้างฝ่ามืออีกข้างหนึ่งคิดหมายทาบใส่จุดเทียนเล้งบนกระหม่อมชุยเปีย แต่เซียงกูทิวไหนเลยอนุญาตฝ่ายตรงข้ามใช้ชุยเปียเป็นเครื่องมือคุกคามตนได้ ร่างยามลอยอยู่กลางอากาศพันสะบัดฟาดสันมือซ้ายลง เซียงกูทิวใช้เวลาแกะสลักฝึกฝนสายตาเป็นเวลาหนึ่งปี ความคมกล้าของสายตาเลิศล้ำเหนือสามัญ ชนคนธรรมดาสันมือครานี้พอดีฟันใส่ข้อศอกฝ่ายตรงข้ามอย่างแม่นยำแววเสียงดังฉับข้อศอกนักศึกษาพันพิษถูกฟันขาดเสมอศอก โลหิตฉีดพุ่งดุจน้ำพุนักศึกษาพันพิษหยาบเจ็บปวดรวดร้าวต้องคลายมือ จากการยึดกลุ่มชุยเปียอย่างลืมตัว ส่วนเซถอยไปด้านหลัง เซียงกูทิวเห็นชุยเปียไม่ตกอยู่ภายใต้การคุกคามของฝ่ายตรงข้ามอีก จึงตวาดว่า ข้าเจ้าบอกแล้วว่าจะแยกสังขารท่านเป็นหกท่อน พลางก้าวเท้ากลางอากาศสองก้าวถลานตามติเข้าหานักศึกษาพันพิษ ฟาดฟันฝ่ามือออกเป็นเคารพสอง นักศึกษาพันพิษทั้งแตกตื่นทั้งร้อนรุ่มตวาดปืนที่หลงเหลือเพียงข้างเดียวคืน ในเล็บมือปรากฏเส้นสายจางๆพวยพุ่งออกมาหลายสาย ยามคับขานจนเจียนมันถึงกับใช้พิษแฉะอังยั่ว พิษอัคคีแดงพวยพุ่งออกจากเล็บมือ พิษอัคคีแดงเป็นพิษร้ายแรงสุดยอดหากถูกประกายเส้นสายวาบใส่ภายในครึ่งชั่วยามตลอดทั้งล่างจะบวมแดง เสียชีวิตโดยไม่มียาขจัดรักษา แต่เซียงกูทิวพันเก้าเท้ากลางอากาศใช้ตัวเบาเก้าเก้าเหินนภา ลอยขึ้นสูงสองวาเมื่อเป็นเช่นนี้เส้นสายสีแดงจะพุ่งผ่านใต้เท้าเซียงกูทิวไม่อาจกระทบกระทั่งทำร้ายได้ ได้ยินเซียงกูทิวกู่ร้องดังกังวานโถมริ้วลงจากกลางอากาศใช้ออกด้วยท่าปีศาจคล้าขวัญในจักรวาลแปดตลบ ครอบคลุมลงหานักศึกษาพันพิษ โอ้ยเสียงแผดร้องดังโหยหวนสะท้านแขนที่หลงเหลือเพียงข้างเดียวของสาพันพิษถูกฟันขาดเสมอไหล สองเท้าถูกฟันขาดสะบานล้มลงนอนจมกองเลือด เมื่อเป็นเช่นนี้นักศึกษาพันพิษเพียงหลงเหลือลำตัวติดกับศีรษะต่อทั้งล่างสารเล็กคิดส่งเสียงกล่าววาจาแต่ปราศจากซุ้มเสียงเปล่งออกมาเสียงกูทิวพิ้วลิ่วลงถึงเบื้องหน้าทั้งสาวพันพิษเค้นเสียงว่า ลักษณะของท่านนี้ย่อมไม่อาจมีชีวิตสืบต่อข้าพเจ้ายังคงส่งเสริมให้ท่านรับความตายสะดวกได้เถิด จบคำฟาดฟันสันมือลงดุจประกายไฟ แววเสียงดังฉับศีรษะทั้งสามพันพิษถูกฟันหลุดจากบ่าเคลือกลิ้งกระเด็นไปอีกทางหนึ่ง จบสิ้นชีวิตโดยไม่ทันแผดร้องครวญครางว่าเป็นเช่นนี้นักศึกษาพันพิษถูกแยกสังขารเป็นหกท่อนจริงๆนักศึกษาพันพิษที่เคยประทุษร้ายเฮงช่างหุยซึ่งเป็นธิดาผู้มีพระคุณกลับประสบสภาวะสุดท้ายเช่นนี้นับว่าเป็นผลกรรมตามสนองนับแต่เซี่ยกูนทิ้วโถมจู่โจมใส่นักศึกษาพันพิษจบโจรมารสิ้นชีวิตอย่างอเนจอนาถพ้นอุบัติติดต่อตามกาลในชั่วพริบตาจบจนเหตุการณ์ยุติทั้งหมดค่อยสะท้านจากภวังค์ตะลึงลาน เซี่ยกูนทิ้วไม่เหลือบแลซากศพนักศึกษาพันพิษแม้สังแวบเดียวขวับมาอย่างประมุขนิกายกุ้ไม้แดงกล่าวว่า ชนชั้นหัวหน้าในนิกายกุ้ไม้แดง ล้มตายไปหมดสิ้นแล้วหากท่านคิดดิ้นรนมีชีวิตรอดมีแต่พึ่งพาความสามารถของตนเอง ประมุขนิกายกุ้ไม้แดงหน้าแปรเปลี่ยนไม่หยุดยั้งผ่านตะเบงเสียงหัวเราะเกลี้ยกล่อมกล่าวว่า ถูกต้องเราก่อตั้งนิกายกุ้ไม้แดงขึ้นใหม่ความจริงเชื่อมั่นว่าสามารถปกครองวงนักเลงไว้ใต้อำนาจคิดไม่ถึงชั้นหัวหน้าในนิกายเรากลับเสียชีวิตไปทีละคน เซี่ยกูนทิวจับจ้องมองนางอย่างเย็นชาไม่เอ่ยปากสอดคำ ซุ้มเสียงประมุขนิกายกุ้ไม้แดงแปรเปลี่ยนเป็นเกลี้ยกล่อมกล่าวว่าสถานการณ์ที่กลับกลายเป็นเช่นนี้เนื่องเพราะเราดำเนินการผิดพลาดสมควรปิดชีวิตเจ้าแต่เนิ่นๆจึงถูกต้อง เซี่ยกูทิวแค่หัวเราะกล่าวว่า น่าเสียดายที่ทุกสิ่งสายเกินกาลแล้วประมุขนิกายก็ไม้แดง คล้ายไม่ได้ยินหันขวับมาอย่างยอดฝีมือที่หลงเหลือกล่าวว่า เราใกล้ตายแล้วพวกเจ้ายังมีชีวิตอยู่ใยกัน ยอดฝีมือในตำหนักแตกตื่นตกใจยิ่งอุทานดังระงมว่า กาโจ้ประมุขนิกาย ประมุขนิกายก็ไม้แดงสอบคำคืน พวกเจ้ายังคงอัตวินิบาตกามเถอะ ยอดฝีมือในตำหนักแม้ระยนย่อยำเกรง ประมุขนิกายก็ไม้แดงแต่ไม่ว่าผู้ใดก็รักถนอมชีวิตไหนเลยยินยอมอัตวินิบาตกามยามกระทันหันล้วนยืนตะลึงลานกับที่ ประมุขนิกายก็ไม้แดงกระชากเสียงว่า วิเศษมากพวกเจ้าเมื่อไม่ยอมอัตวินิบาตกรรมเราจะส่งเสริมพวกเจ้าลงสู่ปรภพเอง มิทานขาดขามยอดฝีมือในตำหนักล้วนแต่คือออกนอกข้าง คิดหมายหนีเอาชีวิตรอดไปมุนิกายคงไม่แดงกูร้องดังยาวนาน พลิ้วกายขึ้นกลางอากาศสะบัดกลาดฟาดฝ่ามือลง สภาวะฝ่ามือนางพิสดารประหลาดล้ำก่อเกิดเป็นพลังวังวนกลางอากาศ โหมกระหน่ำใส่บริวารในสังกัดดุจพายุร้าย เสียงแผดร้องโหยหวนพันดังเงาขวนปลิวกระจัดกระจาย สภาพการในตำหนักกล้วยไม้แดงแปรเปลี่ยนไปสับสนวุ่นวาย ประมุขนิกายกล้วยไม้แดงคล้ายวิปลาสฟั่นเฟือนจู่โจมฝ่ามือออกซ้ำซ้อนอึดใจเดียวทุ่มเทใช้วิชา สวนเทียนโป้ยจ้อเจี้ยฝ่า แปดฝ่ามือตลบฟ้าไปห้ากระบวนท่าซ้อน ห้ากระบวนท่าพอใช้ออกประมุขนิกายกล้วยไม้แดงก็ละลิ้วล่างลงสู่พื้นหน้าผาก ปรากฏเหงื่อการไหลเสริมยามกระทันหันทั่วทั้งตำหนักกล้วยไม้แดงสงัดงาน มีแต่เสียงหอบหายใจของนางเท่านั้นยอดฝีมือที่เคยรับใช้นิกายกล้วยไม้แดง กลับเสียชีวิตในเงื้อมมือประมุขนิกายกล้วยไม้แดงจนหมดสิ้น เปลวเทียนสีขาวสาดส่องต้องซากศพที่กระจัดกระจายเกลื่อนกลาดในห้องโถง ยิ่งขับเน้นเป็นสภาพอันสยดสยองขวัญประมุขนิกายกล้วยไม้แดงพึมพำว่า เราให้พวกเจ้าตกตายพวกเจ้าไหนเลยไม่ตายได้ เซี่ยกูทิวชมดูเหตุการณ์อยู่ด้านข้างตลอดเวลายามนั้นผ่านสอดคำคืน พวกบ้านนับเป็นผู้ช่วยเหลือของท่านท่านกลับกำจัดพวกมันทิ้งใหญ่ไม่ใช่น่าเสียดายนัก ประมุขนิกายก็ไม่แดงหันกายไปอย่างเซี่ยกูทิวอย่างแช่มช้ากล่าวว่า ท่านคิดลงมือต่อเราหรือเซี่ยกูทิวกล่าวเสียงเย็นชาว่า ตำหนักกล้วยไม้แดงเมื่อเพียงหลงเหลือเราสองย่อมสมควรพิสูจน์ฝีมือจนตกตายไปฝ้าฝ่ายหนึ่ง กล่าวผางสืบเท้าเข้าหาฝ่ายตรงข้ามทีละก้าว ประมุขนิกายกล้วยไม้แดงพันกล่าวว่า ท่านทราบหรือไม่เราไฉนผลัดเปลี่ยนเป็นสวมใส่เสื้อผ้าที่ชมชอบที่สุดชุดนี้ คำถามนี้เหนือความคาดหมายเซี่ยกูทิวอย่างใหญ่หลวง ต้องงงงานผู้ใหญ่ เซี่ยกูทิวผันพบว่าพระมุนิกายกุ้ไม้แดงแปรเปลี่ยนเป็นลี้ลับพิสดารสุดอย่างคาด นับแต่นางปิดชีวิตบริวารในสังกัดจบจนถามปัญหาที่ไร้ต้นสายปลายเหตุ ประมุขนิกายกุ้ไม้แดงเห็นเซี่ยกูทิวนิ่งเงียบงันจึงกล่าว เราเห็นว่า เราถือกำเนิดขึ้นมาในสภาพเปลือยเปล่ายามเมื่อต้องตายสมควรพกนำสิ่งที่ตนเองชมชอบจากไปด้วยใช่หรือไม่ เซี่ยกูทิวงุนงงวูบจึงกล่าว ท่านสำนึกว่าตนเองต้องตายหรือ ดวงตาประมุขนิกายไม้แดงพันสาประกายเกี้ยวกาดอำมหิตเกินเน้นเสียงทีละคำว่า เราจะให้เจ้าตกตายพร้อมกับเรา อาหาอาศัยท่านหรือ มีผิดแม้แต่น้อยเสี่ยงกูทิวหน้าเกรงเครียดเย็นชาลงกล่าวว่า อย่างนั้นท่านจู่โจมมาเถอะ ขณะจะสืบเท้าเข้าหาพันพันแววซุ้มเสียงหนึ่งเตือนร้องว่า ทิวกอระว่างเสียงกูทิวหันขวับไปเพิ่งพบว่าชุยเปีย ยังอยู่ในตำหนักกุ้งไม้แดงยามนั้นกบคิดยังว่องไวแล้วกล่าว เปียม้วยท่านลงไปรอคอยข้าพเจ้าที่เบื้องล่าง ชุยเปียกล่าวด้วยความห่วงว่า แต่ถ้าว่าเสี่ยงกูทิวตัดบทว่า ท่านรั้งอยู่ที่นี้รังแต่สร้างความพะวักพะวนข้าพเจ้ายังคงปฏิบัติตามวาจาเราเถอะข้าพเจ้าจะติดตามลงไปโดยเร็ว ชุยเปียอับจนถ้อยคำผิวกายออกนอกระเบียงตึกล่วงหน้าจากไปก่อน เสี่ยงกูทิวปลอดโปร่งคลายใจลงเปื้อนหน้ามาอย่างประมุขนิกายกุ้งไม้แดงสืบเท้าเข้าหานางทีละก้าว ประมุขนิกายกุ้งไม้แดงแทนที่จะด่าหน้าเข้าหากลับพิ้วถอยไปด้านหลัง ยื่นมือยึดจับกล้วยไม้แดงกึ่งกลางสลักเป็นรูปศีรษะชายชรา ซึ่งประดิษฐานอยู่กึ่งกลางโต๊ะบูชาพลิกหมุนกลับคราหนึ่ง รูปกล้วยไม้แดงเพิ่งบิดหมุนกลับรอบบริเวณพันบังเกิดเสียงคืนคานสถานหูดังคืน เสียงกูทิวใจหายวาบคำนึงคืน นั่นเป็นเรื่องราวได้หรือความคิดไม่ทันสิ้นสุด ประมุขนิกายกล้วยไม้แดงพันตะเบงเสียงหัวเราะอย่างคุ้มคลั่งเสียงกูทิวตวาดว่า ท่านกำลังทำอะไรประมุขนิกายกล้วยไม้แดงร่ำร้องว่า ตอนที่เราก่อสร้างห้องหอหลังนี้ก็ตัดเตรียมหนทางถอยให้กับตัวเองแล้ว บัดนี้เราเคลื่อนไหวกลไกห้องหอสูงตระหง่านหลังนี้จะกำลังจะพังทลายลง เจ้าต้องฝากฝังซากสังขารอยู่ที่นี่ เสียงขื่นครานยิ่งหมายกึกก้อง แทบกดบดบางซุ้มเสียงผู้นิกายกุ้งไม้แดงไปเสียงกูทิวสมองพองโตแทบระเบิด คิดไม่ถึงผู้นิกายกุ้งไม้แดงกลับดำเนินวิธีการเช่นนี้ต้องตวาดข่มขู่ว่า ข้าพเจ้าจะให้ท่านจบสิ้นชีวิตในเงื้อมือข้าพเจ้าก่อนตึกรามหลังนี้จะพังทลายลง พลางขยับกายคิดหมายถาโถมเข้าหา หาคาดไม่ว่ายามนั้นตึกรามทั้งหลังพังสั่นโคลงเคลง คล้ายฟ้าถล่มดินทลายการแตกต่างของพิภพกำลังจะกลายมา เสียงกูทิวยาไม่ทันระวังถึงกับเสียหลักการทรงตัวร่างส่วนเสถลาแทบล้มลง เสียงขื่นคานสถานแก้วหูแทบแตกทำลายไม่ได้ยินซุ้มเสียงอื่นอีก ฝุ่นละอองระหว่างร่างพลูดุดหาฝนบดบางภาพพจน์จนเลือนสลัว เสียงกูทิวเบิกตาสำรวจมองแต่กำหนดไม่ออกว่า ประมุขนิกายไม้แดงอยู่ที่ไหนแล้วแววเสียงโครมครามดังขึ้น กระถางกำยานและเชิงเทียนล้มลงแท่นบูชาสั่นสะเทือนติดต่อกันหลายครา สุดท้ายล้มคืนลงสนั่นหวั่นไหว พริบตานั้นคล้ายกับฟ้าพิโรธโกรธเกรี้ยวทำลายล้างโลกอันไพศาลคิดหมายฉุดคร่าทำลายสิ่งมีชีวิตทุกอินทรีย์ เพดานห้องเริ่มพังทลายแล้วหินใหญ่น้อยถล่มลายลงมา สะเก็ดศิลาปลิวเวียนว่อนเซี่ยงกูทิวเงยหน้าขึ้นกูร้องดังยาวนาน แต่กระทั่งตนเองยังไม่ได้ยินเสียงกูของตน เซี่ยงกูทิวกวัดแกว่งสองแขนกราดฟาดเป็นพลังภายในทางกลัวกล้าแข็ง กระแทกก้อนหินที่ถล่มลงทับปลิวกระเด็นไปมิคาดรู้สึกใต้เท้าเบาหวิว ตำหนักกล้วยไม้แดงทั้งหลังยุบจมลงไป เซี่ยงกูทิวสะท้านใจอย่างรุนแรงซอยเท้ากลางอากาศใช้ออกด้วยตัวเบาก้าวก้าวเหินนภา พร้อมกับกราดฟาดฝ่ามือขึ้นไปไม่หยุดยั้งท่ามกลางสะเก็ดศิลาปลิวเวียนวอนพลังภายในแผ่ทะลักออกดุจระลอกคลื่น ร่างเซี่ยงกูทิวก็กรีดเป็นรูปวงโค้งกลางอากาศสวยงามประคับประคองลอยตัวอยู่ได้